เป็น บ้านของ อนาถบิณฑิกเศรษฐี เป็นเศรษฐีผู้ ใจบุญนายทุนผู้ยิ่งใหญ่ ได้สร้างวัด เชตวันที่นี้เป็นบ้านของ เศรษฐี <coughs> บ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐี ที่ยิ่งใหญ่ ก็ได้ มี ตรงนี้ก็จะเป็น โรงทานโรงครัว เจ้าพระสงฆ์ก็มา ก็ได้ รับบิณฑบาตที่บ้านเศรษฐีนี้ ก็เศรษฐีก็ได้สร้างวัดเชตวัน พุทธเจ้าก็ได้อยู่ 19 พรรษาก็ถือว่าเป็น เศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ สั่งสมบุญบารมี ได้สำเร็จโสดาบัน หรือว่าเป็นผู้ บำรุงพุทธศาสนา ทำบุญจน เหลือแต่น้ำผักดอง นั่นก็ถือว่า สุดยอดเศรษฐี ความ ยิ่งใหญ่ ใน บุญกุศล เพิ่มพูน บุญ เศรษฐี บูรณะนี่ก็เป็น บริเวณบ้านเศรษฐี ได้ดูแลบูรณะ ที่มากมาย